รีบอีกนะ
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ใช่
มันเกี่ยวแล้ว
กับสบายดีเบิดทุกท่านเนาะ
โอ
สบายดีพี่น้อ้ง
เออจะไปพี่น้อง
กินของหวานเด้อ
มันออกแต่เพื่อง
ตา
มัก
คือใด
เถอะ
โมเป็นสีเหลืองพี่น้อง
แม
เขารีบมาออกเล่
บ่แม่นมักโมเป็นสี
น
ย
แดงนี่
ตายฮะตัวนั้นเวนตาย ลายกับลายเขารีบ
ตรงนี้ขายรถ
หมักหมูน้ำผึ้ง
เพราะว่าอยู่บ้านนี่มีแต่มักโมมันจะมีแต่สีแดงๆเนาะมีแต่
คันบ่มีหมองหับชื่อเขาบ่จูดได้พวกนี้
บ่
สีแดงทั้งนั้นเลยบ่มีมักโม
เขาลุกได้
ทางนี้มีสีเหลืองอยู่ทางนี้
บ่มีสีเหลือง แต่ทางนี้มีสีเหลืองก็มีสีแดงก็มีพี่น้องเลย
เขาเรียกขายแล้วเขา ขายคนก็ได้ดีก่อน
แม่น
ได้แล้วเขา ราคามันถือ
เขาเรียกบุยถิ่ม
ราคามันถือ
เขารีบมันออกได้หน่อหมอออกแต่เพื่อง
ลายแต่เขา
กินหมักโมนำกันเด้อพี่น้องเด้อหมัก
น้ำหนักบ่ได้
บัดไปตากผมมันหลุดลาย
โม
เอาพ่วงรถมาปั่นมันดุนั่น หรือลุกประสาทใต้พวกพุ่งไป
ยา ขายเขา
พอน้องอเนยกินข้าวมาทางนี้นะ
เขารีบสอบหนึ่งก็ได้5 โลก็เอานะ
หวายหาเขา
นั่งรถนี่แล้วนี่นั่งรถนี่
เขาซื้อราคาถูกแต่เขาซื้อก็ดีพวกเขาซื้อพวกนั้น
ซื้อกันนะ กิโลละ1,800
พอน้องบิวกินหมักโมพี่น้องหลังจากเขากินข้าวแล้วเนาะ
แบบนี้เนาะ
เขาก็กินหมักโม
ของหวาน
กินกันแล้วกินของหวานพี่น้องเลย
แม่นแล้วก็
มันกินกับเขาได้
พักผ่อนจังหน่อยกับเขางานต่อเพิ่นว่า
โอ้ยมากระทั่งน้อยบ่ไปปลูกแล้ว
มากระทานเฮาในแจ้หัวนี่จักเหิมสุกหรือยัง
อันนั้นมากระทั่งใหญ่ได้เลือกไม่ใช่เหรอ
มันแม่ง
นี่แซ่บมากระทานในแจ้หัวนี่นะ
พอใหญ่ขึ้นมากับแม่งมันบ่ได้ข้างใน
มากระทั่งในเรื่อง
แม่น
เน่าเบิด
เปียกเนาะ
นี่นะคนกินเบิดบ้านได้มากระทานในแจ้เหล่านี่ แซ่บ
เอาหนึ่งเลยนะมา
เอาแล้ว
กินมะม่วง
มากระทันจุแซ่บมากระทันนั่นกุกเดียวกันหมดจักเลยนี่
เขาได้ ต่อมัน
กินมักโมน้ำผึ้งพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อแม่มักโมเหลือง
มะม่วงเรื่องเนาะ ขายดีกว่ากันกับมะม่วงแดง
ไผก็เป็นพอน้องบิวน้องอะ <laughs> น้องบิวน้องเดือนเฮาบ่ได้รู้จักได้
ดีข่อยนี่แหละ
มะม่วงแดงอยู่กับชื่อขาว
เฮาได้ยินแต่เพิ่นเว้า
มันหวานแบบนั่นแหละ มาทีละ
แม่น เฮาฮักสิได้กินนี่แหละพวกมักม่วน้ำผึ้งนี่นะปกติเฮากินมักโมแต่มักโมแดง
คือกันอยู่บ้านนี่มันบ่มีเนาะกินแต่หมูแดง
จังดีบ่ได้มีได้
อืม
หายากพันธุ์สายพันธุ์น้ำผึ้งสีเหลืองมันสิบ่ค่อยมีใครปลูก
บ่
เพราะว่าแถวบ้านห้วยทรายมันปลูก
ไม่ได้มันพี่ปู่ ออกมาไหม
มันก็มีแต่สีแดงบ่ได้มีสีเหลืองมันนี่
ได้เลย
อืม
แพงอยู่แล้ว ฟองแพงอยู่เลย
ไม่มันนี่เขากินแล้วแกเนี่ยไปตากเนี่ยไปปลูกได้เลย
ตากแล้วไปปลูกเนาะ
ทำหมกหักเขา
บ้า
ซื้อง่ายมันลด
นี่ได้แห่งคัก
บ่ชื่อหมากมันน้าแฉะแบบ
มันบ่อยากหักนะ มันผสมพันธุ์เองเลย มันผสมในมา
ข้าพ่อข้าแม่ก็ดีเนาะ
ว่าไปว่าแล้ว
เก็บนายมาเมียนไปปลูก
ปลูกเช่แหละ
แม่น
มันก็บ่ใหญ่เท่า
บ้ามันยิงตามมาปลูกปุ๋ยเขาใส่หรอก
แม่ก็บ่เท่า
คือแถวบ้านปลูกอยู่น้ำหาดนี่ใช่ไหม
ถึงเมื่อมันมียาบำรุง มาก
มันบ่ง่ายครับ
บิดเบี้ยว ไปเบิ่งทิศหนึ่งไว้สำหัวนี่เยี่ยมปลุย
ทำบ่คือเขา
มันยาเพิ่นบีบ
ซื้อ
คนปลูกหลายบ่ปีนี้เนาะแถวบ้านเนาะ
มัน
อันนี้เพิ่นว่าหมงโมไห้เนาะแม่นนะเออหมงโมไห้
โม่ให้
แม่น
แต่ว่าอยู่เขตห้วยทรายนี่เพิ่นจะปลูกกันช่วงนี้ช่วงเดือน11
หน่วยยาวๆดอกหมูอันนี้นะ
12นี่บางที ช่วงงานทาสนะเพิ่นขายบุญงานทาส
แม่นเนี่ย
เดือน2บ่หรือเดือน 3
ไข่ห้างบ่ ไม่สอง
เพิ่นกินแก้ข้าวพี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วเพิ่นก็กินหมากโมต่อ
ถ้ามันพ้น ทางเดือนสาม
นักล่าน้องไอ้
อืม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 
มันก็ลาลงให้เดือนสอง
ปลาหมกมู่แล้วแทน
อืม
จนติดป้าย
อืม
บุญบรรณาโคเดือนสอง
ยาแล้วบ่
ใหญ่พอแล้ว
อืม
ทางหาโค ท่านบรรพนแข่งคำเรื่อง
ชอบกินโม่ทั้งเลย เนี่ยชอบ
<laughs> อย่าเพิ่งแหน่ได้
ปฏิบัติเห็น
เพราะว่าเมื่อไรเปลี่ยนเลย
พักผ่อนซะก่อนเด้อ
อาบน้ำก่อนก็ได้
อ้าพ่อใหญ่จ่อยครับ
น้องมันที่มะม่วง
ไม่ได้อยู่ซื่อๆพ่อใหญ่จ่อยนี่
มาตุ้มอะไรอีก
โอ้ยลงไปอาบน้ำได้คำเลยมันลงไปให้น้ำเมื่อวานดี
ไปทางป่าทางกับมาทางหญ้า กินมักดูค่ะพ่อหวานอยู่บ่
อันมันได้ดีคำห้อยลงไปโธ่บักดาว
มักมูซีนี่ก็มีหยังวะเนาะ
ว่ามันมาใหม่
น้ำของแรงจบ
อืม
แต่เขาบอกว่าแม่มะม่วงให้
อันนี้นะ โอ
มะม่วง้ แม่เบี้ยก็มาขัวปีนเนี่ย
อ่า
เก็บเอาในมันเมียนปลูกก็ได้
แม่น
แห่งดีเนี่ย
เก็บไว้ได้ไม่ปลูก
แต่อันตากไว้นี่ให้มันแห้งเขาเก็บไว้ ถึงเดือนหาเดือนหกปลูกในเรื่องแล้ว
เฮ็ดไปถึงได้หลายขั้นตอนจ้ะนะ
มันก่อแอลมันขึ้นแล้วบัดนี้
โอ้ ใส่ดินอันนี้บ่ดินจี่ดินบล็อกนี้
มันบอกเลยนะ ที่ข้านทับลังมันเราดินเผาป่ะเนี่ย
อ๋อ อืม แม่น ต้องเอาดินขาวอีกเนาะ สิพากันไปไสก่อนนะนะ ป้า <laughs> พากันไปอาบน้ำ ซึ่งย่ามเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เล่นเขาก็ได้ ไปกุม
ไปใจกินหมักโม่กับน้องเพิ่นกับหลานเนาะ
กินกับข้าวก็ได้เรื่องเลยมันว่าเนาะ
กินกับหลานเพิ่นพี่น้อง
เอาบอก
ตัวนั้นมันสุกอยู่อ้ายเจ้าวันนั้นน่ะ น้อยๆนะ
ดูคือกัน
หางน้อยๆเนาะ เอาว่าไล่มันถี่เอาคิดว่ามันสิบ่สุก
มันที่แล้วมันจางเลยเนี่ย
อ๋อ
อันลายมันยังเขียวมันบ่สุก
ดูฮะเฮ้ยดูใหญ่ไปไหน โอ้เดี๋ยวน้อง
ยางไปแล้วไปเห่าบัดโอ้ย
อือฮึ มาดู
ลูกมาไหมคะเราเมียนไหนเด้อ ไว้แค่กินเรื่องก็ได้กินของตัวเองขายครับ
จะมันสิได้ลูกจักโตโตน้อยๆหนึ่งแม่ก็ได้ มายังบ่ฮอดขวบซ้ำได้นี่นะอีกเดือนสิมาพุ่นจักสิฮอดถึงขวบ
กูหอดก็มันใหญ่มันทำนั่นแหละหมา
มาน้อยแล้วพ่อ
มันก็บ้านนี้มันก็ใหญ่ตามพ่อลูกมัน
อืม
แบบหมูนี่แหละ
เช้าดูอยู่ไปฮอดพุ่นเลย ลมโซยๆพี่น้องเอ้ยสงสัยมื้อนี้ลมคือสิไข้แน่เมื่อวานนี่จนมึนตาบ่ได้
อ๋อมันห่วยยามไปแรงนี่น้ำหมอกลงแล้วนี่
แม่น
ยามคืนน้ำหมอกลงเดึกๆมาเย็นบักเจี๊ยบๆเท่าไหร่
แม่น
เย็นเข้าตับพุ่น
ลมแห้งเนาะ
บ่มันเย็นน้ำหมอกลง มันลมมาโชยมาบัดนี้
แม่นลังกะซีแห่งเต็กและไข่ผงเอี่ยมไว้นะโอ้ย เป็ดมันกินอะไรนี่หมักหมู
กินหมูโม่เลยบัว ลากเข้าได้มาบ่ทัน
ครับถ้าเบิดก่อนบ่ <laughs> ป้าพี่น้อง เบิดเลยหลับเท่าเฮากับเหาะสมพักกันนะ
เพราะน้ำอื่นพุ่นจึงสิเป็น
สมพักไม่ใหญ่จื้นอันนี้นะ
อื่นพุ่นจึงสิกินพอดีสมเอาเข่าใส่น้ำแม่มันจังสุกอันเป็น
แม่น เพิ่นเอาใส่อยู่เพิ่นใส่บ่หลาย
มากินมะม่วงกัน ยังบัว
เพิ่นใส่บ่หลายอันนี้นะไปหาเขาสิพาพี่น้องไปเบิ่งอัน แม่ใหญ่จื้นนั่งผู้เดียวพี่น้องอยู่ทาง โซนทางพุ่น หินเพิ่นปูนยังหินทรายยังหลายอยู่เนาะ เพิ่นเฮ็ดฮอดพี่ได้พี่น้องเอ้ย อ้อมเบิดโซนทางเฮือนเนาะทางในยังเหลือแต่ทางในเนาะ โซนข้างทางนี้น่ะเพิ่นสิเฮ็ดบ่อนนั่งเย็น ทางนี้เพิ่นสิอัดไว้เลย เพิ่นสิเฮ็ดประตูเข้าทางนี้ เพิ่นสิเฮ็ดประตูเข้าทางนี้เพราะว่า ทางนั้นแม่ใหญ่จื้นเพิ่นสิเฮ็ดห้องเรือนสามห้อง สามห้องบ่อนนอนพ่อใหญ่จอยกับแม่ใหญ่จื้นเพิ่นน่ะ เพิ่นสิเฮ็ดสองห้องแล้วก็สามห้องห้องเปิงบ่หรือห้องอยู่ห้องนอนหั้นแหละเนาะห้องเก็บเครื่องเก็บของ เพิ่นเฮ็ด ก็เพิ่นก็สมสองมื้ออะเนาะเพิ่นมาเฮ็ดก็ สองมื้อก็ฮอดพี่แหละถือว่าไวเติบผลงานของเพิ่นก็ พอน้องบิวคนขยันพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดอยู่เรือนเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ด แล้วไวคือว่าหั้นแหละเพิ่นเฮ็ดไวเพิ่นเฮ็ดนะ เพิ่นเฮ็ดปั๊บปั๊บปั๊บแป๊บเดียว สองมื้อผลงานก็อ้อมเรือนเลย เพิ่นสิเฮ็ดทางออกทางห้องน้ำมาเพิ่นสิเฮ็ด ถึงจะยังสิบ่แม่นเรือนครัวดอกเนาะ เพิ่นเฮ็ดไปแบบนี้ เพิ่นยังก่อไปเรื่อยๆ ประมาณ10มื้อคือสิเห็นผลว่า ขั้นต่ำว่าคือสิครึ่งหนึ่งหั้นเนาะ ก็คือสิอยากแล้วพู้นแหละ สำหรับก่อสาบนี่ยังก็สิยังเฮิงเติบอยู่สาบนี่ก็ แต่ก็สิไวกว่าก่ออยู่ดอก น้องเอ้ยฝากเบิ่งฝากชมน้องคำแหน่เด้อน้องคำก็บ่ได้ค่อยลงคลิปเนาะ ค่าลูกน้อยแล่น แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆลงคลิปบ่ บ่เป็นยามบ่เป็นเวลากันเนาะก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง มาติไสเฮ้ย เออ อ่ะอีพิมพ์เด้อสะ โอ้ พี่ โม่คู่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย นอนทั้งเฮือน อ้าวเอาเนยปุ๊บมัน เช้าค่ำอีกเลย เอาเนยนี่ แม่ยายจื้นนั่งเฮ็ดหยังแม่ยายจื้น ลาไปก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ